เปิดประตูจะไปกินน้ำมาให้ปีอยู่มา อาจจะเอาแบบสีลงมากินน้ำแน่เพชร เพชรอีหลี ไอเตยไม่ โอ้อีหลีจริงจังนะนี่ เอาตายเลยแต่ ดูไปดูมาหน้าเริ่มเหมือนพี่สุ ไปเตยเอาแบบสีมากินเนี่ย ตาแตกแล้ว ตาแตกแล้ว ไม่รู้เขาเรียกว่าไก่อะไร พี่สาวส่งมาให้ค่ะ พี่เฮสเซนรู้แท้ๆเลยนี่ มันเผ็ดจริงนะทุกคน ใครเคยกินรีวิวหน่อย เหมือนว่าเผ็ดแต่ก็เข้าปากไม่หยุดเนาะ โอ้ยเอาแป๊บสีตัวแซ่ไปดิ
ที่รักน้ำโค้กมาแล้ว
แป๊บสีตัวแซ่ไปดิ
จะใช้ไอเสียกิน
บนเลย
เออ
มันไปเย็นขึ้นสีแซ่บ
เสียกินด้วย
ที่กัดโอ้มันเผ็ด
กินด้วยหน่อย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับเราเป๊ปซี่มาฝากทุกคนครับ เพชรจะดีบอก
เออ
อร่อยเปล่า ไม่ได้หรอ ดังเลยนะ หนักเขาเนี่ย
เผ็ด เผ็ดอีหลีทุกคน โอ้ย
เสียบด้วยครับ เขารีวิวนะเคยกินไหม เกี่ยวปะ เอาแกงมาด้วย
อีใส่
อะไรไม่นั่นเหรอ
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย
เกี่ยวใช่
โอ้ยอยู่นี่นี่ยังเอาไปนี่ขวด เผ็ด พี่เบนซ์เหรอพี่เบนซ์เหรอคะ ชื่อพี่เบนซ์หรือเปล่าคะ พี่เบนซ์เคยกินไหม มันเผ็ดอีหลี ฮะ เอาอยู่ในครัวนั่นอยู่ตู้ เอาไปหาอยู่ในครัวในตู้ ในตู้เลย เขาบริแกงเลยเขาบริวนเผ็ดอีหลี เผ็ดจริงค่ะ มีเผ็ดน้อยกับเผ็ดมาก ถ้าอันนี้บอกว่าเผ็ดน้อยนะ เผ็ดมาก ทุกคนไม่ต้องสั่งเลยค่ะ ไหวเปล่าน้องเนี่ย ถ้าไหวก็ต้องไหวค่ะ เพื่อทุกคนหนูทำได้ แฟนพี่เหรอคะไม่ค่ะ พี่เต้ยค่ะ อยู่ จังหวัดเดียวกัน เป็นคนที่แต่งเพลงตาห้างน้อยให้น้องเนยค่ะ กินเกลือ แขวแห้งกัดยากวันนี้ ได้อมเอา แล้วก็เศร้ากิน อยากเศร้าอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็อยากคนเข้าใจไหม เผ็ดแต่ก็อยากกิน เป็นหนูกูก็กินต่อนะ เป็นหนูหนูก็กินต่อนะเผ็ดแต่อร่อยอันนี้ ก็ไม่ว่า ถึงจะเผ็ดแต่ก็อร่อย ถ้ามันไปอยู่แล้ว
มาแล้ว ที่นี่ครับ
มือแหงเปื่อนอยู่
รู้ว่าหากระดาษทิชชู่มาเสร็จ
นี่ดิ
มาแล้ว
ก็มันไม่
เสร็จ สีโพดเนาะแล้วก็มุนถือกล้องถือยังไป ทุกคนไม่ได้กินดีหรอครับเรื่อง
ล่าสุดเพชรเป็นลูกรีลูกร่นไปหมดเลยตอนนี้
เสื้อสีได้กินในย่านแบบ เบิดขวดอยู่
มันเป็นแถวนู้นเปลี่ยนสีเหรอบอกทุกคน
ทำไมผมขาวกว่าคุณวะ
แล้วก็มีเป๊ปซี่เหมือนนั่นเลยเนาะ เหมือนนั่น ไว้บอ อาการนักเหรอค่ะเหมือนอันนี้ยังก่อนรายการกินอาหารหน่อยไหม
กูไม่ไกลอื่นบอก
มันก็รีบเป๊ปซี่มีอยู่
ว่าไก่พวกกันไหมไก่แซ่บไหม นี่ไง เดี๋ยว
เพชร
ผมบอกว่า
เพชรแต่ก็อยู่ได้ มีผู้ใดขายทุเรียนเวลานี้ปะ
ถูกหรอ
ฮะ 4 ทุ่มกว่า
ซิเรียนอ่ะ ไม่มีเหรอ
คันมีซื้อเลยผมเด้ แนะนำร้านรับตัวแทนเสื้อผ้าบัญชีหน่อยหนูรับอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้ทำเพราะว่า หนูไม่ค่อยได้ลงรูปอะไรเลยขนาดตอบแชทลูกค้าหนูยังไม่ค่อยได้ตอบเลยขอโทษลูกค้าด้วย หนูไม่ว่างจริงๆค่ะ
ให้คนไปติดตามไอจีผมหน่อยครับ
อันนี้บุคคลเรียน
ตอนนี้ไอจีผมคนติดตามไม่ถึงพัน
ของพี่เตยค่ะพี่เตยไม่ค่อยเรียนไอจีค่ะ
ถ้าปักหมุดได้บอก
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวขออะไรแบบนี้
ปักหมุดได้บอก
เอาหมูใจอยู่
ปักให้หน่อย
มันบอก
ไม่รู้
ขอไปขายชุดเกงขาสั้นที่ลง TikTok วันนี้หน่อยหนูขายอยู่ค่ะตัวละ170 บาทมีสีดำสีเขียวขี้ม้าแล้วก็ มีสีส้มอิดอิด สีหนึ่งไม่อ่านคอมเมนต์หนูเลยไม่เห็นขอโทษนะครับ รอทุเรียนน้องฟุกเลยค่ะ
ตัวนี้เสียบตัวตัวนี้เสียบตัว
มันถิ่มไม่นี่ มันถิ่มไม่นี่
ทุกคน1,000 คนมีใครเคยฟังเพลงสิริไหม มีใครเคยฟังเพลงสิริที่รักไหม
โอ้ยกินน้ำมือเบลเลย
มีไหม มีไหมครับ FC พอมากครับมีไหมครับมีสักหนึ่งคนไหม เพลงสิริที่รักอ่ะ มันจะมีออก
ไม่มีใครฟัง กินไก่อันนี้ก็ได้ กินไก่อันนี้แต่ว่าเอามาจิ้มน้ำจิ้มอันนี้ได้ปะ
เฮ้ย
บอลจีเพชรแห้งเลย
มันจะกินไม่ต้องจิ้มมันเชื่อ ไก่กับไก่กันอะไรแค่ว่าเขาลองจิ้มดู
แต่นั่นละก็ต้องเอามาจิ้มน้ำจิ้มอันนี้มันก็ซ้ำเพชรคือเก่าบ่ได้ จีเพชรคัก มันจีเพชรคักพี่น้องกินได้ปะ ให้แดงจะกินได้
เอา
ออกมาเลย ออกมากินยั่วๆเลย อย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามาวาน้องเนเด้อ ทุกคน รายการอาหารค่ะวันนี้
จับไปหรอ
แต่ว่า
เมื่อขณะไปกินเนื้อย่างมาเนี่ย มันคน
คือก่อนที่เราจะมากินนี้เรากินหมูกระทะมา
เชื่อปะ มันคนตอนนี้นอนเบิง คือน้ำลายกึกๆอ้ำเอาจริงมันมี นอนบนคนนอนนอนตุ่มโฮมเบิงดิ มันจะเสียบสูงหน่อย
ข่อยละคนหนึ่งเพิ่นปะ
เอาคอมเมนต์หน่อย
เดี๋ยวก็ยำยากพี่น้อง
จะมาอะไรแซ่บแล้วจะมาเห็ด
เอลเท่าไหร่ S M L ใส่ได้ค่ะ ไปเจ้า เอินเดอร์ เคยฟังค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณครับเพลงไหนนะ อืม
สปอนเซอร์ KFC ต้องเข้าแล้ว <laughs> บ่อ้วนได้จังไหนจะเบิ่งที่ละพี่น้อง แต่ละมือเลย นี่ให้บาปกี่ก้อนอีกแล้ว แสบแห้งค่ะ กางเกงขาสั้นไซส์อะไร เป็น free size ค่ะทุกคน S M ใส่ได้แนะนำ S M ก็พอนะคะรีวิวไก่ ไก่ก็บอก <laughs>
เคยมากินไหน
นี่ เฮียมันสิเฮียขันกวด
ไก่ทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไก่ก็เลยเป็นนี่ ตามสิริมาจากนุกปายเลยนะ
น้องครับ สิ่งที่รัก ตามมาจากว่า
เจ้าของเพลง ตายแล้วค่ะ
ยังไม่ตายไม่ตาย ตายได้ไง
ตัดต่ออยู่ประเภทอะ เมื่อประเทศเลย
ขึ้นเพชรหนึ่งอยู่ซึ่งคนแล้ว
เพลง
เฮ็ดซุปเฮ็ดบกส่วนเขาคนทางบ้าน
ใช่ไหม
เขากินหอดส่งของเนื้อเพลงเนี่ยเขา แซ่บตัวละกินไปกินมาอะไรขนาดกินเนื้อย่างมาเลยนี่
โอ้
เนาะมันจะคือกันบ่หรือคนละแบบ คนข้างล่างมาโดยพร้อมกัน
ใช่อันนั้นมันเป็นไก่แบบไก่เผ็ดใช่ไหมคะทุกคน ทำร้ายหิว อย่างนี้ค่ะ มันไก่เผ็ดด้วยนะแต่ว่าหนูเผ็ดมากหนูไม่ไหว
ไอ้เต้ยคือหิวแห้ง จังวะ
หายปวดฟันยังค่ะแต่ว่า เพื่อหายเพื่อ KFC หนูทำได้
เพิ่งไปกินเนี่ยยังมากมันก็จะโมงครับเนาะ
เริ่มจากการยำได้ปวดแขวแห้ง แบบทุกคน อืนลงเลยค่ะ
ซิปแพค ซิปแพคครับซิปแพค
โซ่ตะพุ่งไอ้คนเบิงเว้ย
ว่าพุงยังไม่ได้ซิปแพค นี่แหละเทรนกำลังมาแรงบอกเลย กินหนังมันก่อนหนังมันแสบก่อน
ยังกินไม่ได้ยังบ่ขาดเลย ป๊าดเฮีย
คาแค่วแล้วก่อน
โอ้ โอ้
อะไรอ่ะ
ไก่เฮีย ไก่มาตายไก่เฮีย ไก่มันดิ้นได้ ทุกคน
ไก่ยังไม่ตายหรอ
ฟุกน่าจะนั่งอยู่กับพี่ๆค่ะทุกคน ฟุกนั่งอยู่กับพี่ๆ
ตามทั้งคู่มาจากนุกปายเลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ เอ้าของพี่ขนวะขนยังวะ
นี่มัน
พี่น้อง หงอยไก่ เอ้า จริงอันนี้ผมไม่ได้ว่า KFC นะ หมอยไก่ครับทุกคน ไก่มีหมอยครับ เอาไก่มีหมอยอยู่อ่ะ หมอยพ่อผมนะ กินที่เกาเสียบที่เกา แต่หมอยคนก็ยังกินอยู่อ้าวเราเล่นเราเล่นเราเล่น มันก็คนเดียวกันเนี่ย ยังสีทองบอก ไก่ฝรั่ง หมอยไก่ฝรั่ง บอกเลย เมียหมอยไก่ฝรั่งก็มีอยู่เนาะ
เนี่ยตื่น ตื่น สมัคร
คนเมีย เพชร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 
เอ๊ะฝรั่งมา
เอาเฮีย เดี๋ยวไปตาม เอาเมื่อกี้ทุกคน เคยเห็นไก่เคยมีไก่มีหมอย เอามันกินดีๆมั้งกันเอา
น้ำตาแตกทุกคนน้ำตาลไหม ไอ้เต้ย
เฮ้ยมีผมครับ
หมอไก่น้ำลายบอกว่ายังไม่ขึ้นพออีกอยู่หมอไปฝรั่ง
สีทองเนาะ ไก่สีทองเนาะ ครับ ไว้ผู้เจ้าหัวสีหรอ หัวหอบแล้วมั้ง เขาไม่ได้แต่ไม่ได้ว่าใจบอกได้หรอ
โอ้ย
บอกเลย ไก่เขาไม่หมอยเนาะมันมีเลย แล้วคนไก่มีหมอย มันมีเลย
เจ้าเกิดก่อนข่อยเด้ ผมมันจิจ้างเอา ดูแห้งตื่นตื่นเบิ่งขึ้นภาพไม่อยู่กับไอ้เตยทุกคน ควรคิดภาพตามนะ ไอ้เตยนี่ฮะเนี่ยหัวเบิ้ลเหมือ
หมดแล้ว
เฮ้ยจ้า ใครขับ ข้ามไม่ไหว
เอาล่ะ
เจ้าบ่ได้ดิ ไหว หาเก้าอี้มานั่งเลยนะมันบอก ข้ารู้ข้าตา
หมอนั่ง
ก็ลืมเอาดาบมาลำขาทุกคน
มันใหญ่กว่าอยู่มั้ง
เนี่ย
คุณเห็นปะ น้ำแข็งไม่ได้หรอก
เปรี้ยวไม่อีก
การลุก
ย่างรถย่างไปเอาไป
ยัง
ไก่ไม่มีจุดจุดจุด
ตายกู ใครไม่มีนะครับ เดี๋ยวคนนั้นต้องออกเพราะเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังมือกัน ทำให้ดีเนี่ย พี่ต้องโฟกัสเนี่ย
เป็นแข็งมาก
พลาดไปแล้ว
ขอไอจีไอเตยนะ
เป็นอะไรครับ
เตยน่ารักค่ะทุกคนแต่ระวังติดฟันนะคะ ติดแล้วค่ะทุกคนหนูอาจจะน่าเกลียดนิดนึงนะคะติดแบบ
เนี่ยครับคุณแม่